สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมาจัด top สิบ กองกลางตัวรับนะครับหรือว่าเป็น ซี ดี เอ็ม นั่นเองครับเป็นแผนสำหรับคนที่เล่น ซี ดี เอ็ม เดี่ยวแล้วก็ ซี ดี เอ็ม คู่นะครับก็เป็น top สิบ ที่ผมคัดมาให้สำหรับคนดูทุกคนที่กำลังตามหากองกลางตัวรับอยู่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับ สิบกันเลยครับว่าจะเป็นใครนะครับอันดับ สิบ ตัวแรกก็จะเป็นรอยคีนนะตัวนี้ก็ค่อนข้างจะราคาถูกแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มราคาเพราะว่ามันเล่น ซี ดี เอ็ม เดี่ยวก็ได้คู่ก็ได้นะครับแต่ข้อเสียเลยคือความคล่องตัวแล้วก็ความไวเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยแบบเหมือนพลังมันหน่อยเพราะว่าพออยู่ในเกมเนี้ยแต่เรื่องของเกมรับเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับเพราะว่ามีพลังแฝงใน tackle ด้วยแล้วก็มี playmaker ด้วยนะครับแล้วก็ราคาอยู่ประมาณ พัน เอ็ม สำหรับเม็ดส้มเม็ดแดงก็ประมาณ แปดเก้าร้อย ถูกๆอยู่นะครับเนี่ยครับความคล่องตัวเนี่ยมัน เก้าสิบห้า เองครับแต่เรื่องของความไวเนี่ยก็อยู่ระดับต้นๆไม่เร็วมากแล้วก็ไม่ได้คล่องมากนะครับส่วนข้อดีเลยคือเกมรับมันเหนียวแน่นนะครับเรื่องของการวิ่งปะทงวิ่งปะทะอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างเยี่ยผ่านอยู่สำหรับงบพัน เอ็ม ครับก็แนะนำเป็นรอยคีนเนี่ยอันดับสิบเลยนะครับ ส่วนอันดับเก้าผมก็แนะนำเป็นแฟรงค์ไลกานะตัวนี้ก็มีความไวกว่ารอยคีนนิดนึงแต่มันตัวนี้มันจะเหมาะกับยืนคู่มากกว่าครับด้วย work rate มันจะไม่แบบกลางๆครับถามว่าเอาไปยืนเดี่ยวได้ไหมก็ยืนได้ปกติถ้าใครไม่ค่อยเน้น head to head นะครับแต่ผมว่ามันเหมาะกับยืนคู่มากกว่าเพราะว่ารูปร่างเนี่ยมีความไวสูงรูปร่างสูงใหญ่ค่อนข้างที่จะสูงใหญ่กว่ารอยคีนแบบหลายประมาณเจ็ดเซนแล้วก็ตัวใหญ่กว่าด้วยนะครับราคาก็ประมาณพันหนึ่งตัวนี้ เอ ไอ ค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับใครที่เล่นโหมด head to head นะครับเพราะว่าการวิ่งปะทะอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลยครับแล้วก็ยิงไกลค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับงบพันนะครับตัวนี้ก็จะดีกว่ารอยคีนนิดนึงเรื่องของความไวแล้วก็การยิงนะครับแต่เรื่องเกมรับแบบผมว่าพอๆกันสำหรับอ่าอ่ารอยคีนแล้วก็รายกานะแต่เชียร์ไปทางรายกาดีกว่าเพราะว่ารูปร่างสูงใหญ่กว่านะครับแล้วก็น่าไว้ใจมากกว่านะครับสำหรับอันดับเก้านะครับ ส่วนอันดับแปดก็ขอแนะนำเป็นเจ้าเนเวสเลยตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่เล่นแผน ซี ดี เอ็ม คู่นะครับตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวทำเกมเลยครับความไวได้ความคล่องตัวได้ skill move สี่ดาวพลังงานห้าดาวเกมรับเกมรุกได้หมดเลยแต่ข้อเสียเลยคือเรื่องของลูกกาอากาศแล้วก็การเบียดในบางจังหวะที่อาจจะเบียดไม่ค่อยเข้านะครับเพราะว่ารูปร่างของเจ้าเนเวสมันบางไปนิดนึงนะครับแต่ส่วนสูงเนี่ยได้อยู่นะครับเรื่องของลูกกาอากาศก็ตามสภาพผมว่าไม่โดนหรอกนานๆทีแต่เวลาแย่งหม่งกลางสนามอะไรเงี้ยอาจจะเสียเปรียบนิดนึงเพราะว่ามันตัวเล็กนะครับราคาก็พัน เอ็ม สามตัวที่ผ่านมาคือพัน เอ็ม หมดเลยนะครับสำหรับ ซี ดี เอ็ม นะครับที่แบบ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ นะตัวนี้ก็ผมก็แนะนำสำหรับใครที่แบบชอบใช้ ซี ดี เอ็ม ยืนคู่อะไรเงี้ยตัวนี้มันเล่นง่ายเพราะว่ามัน skill move มันสี่ดาวอารมณ์เหมือนเราเล่นกองกลางตัวรุกอะครับตัวนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายผิวแล้วก็มีความไวสูงนะครับเล่นค่อนข้างง่ายเลยครับใครที่เล่นแผน ซี ดี เอ็ม คู่มากกว่านะครับตัวนี้ก็สามารถจัดได้เลยครับเจ้านิเวศตัว ultimate นะครับยกให้เป็นอันดับแปดเลยครับ ส่วนอันดับ เจ็ด ก็ยกให้เป็นดีแคนไลท์นะตัวนี้พลังอนาคตค่อนข้างที่จะดีเลยรูปร่างคือสูงค่อนข้างที่จะโอเคเลยรูปร่างตัวใหญ่ด้วยแล้วก็สูงด้วยครับความไวดีพลังงานเยอะ แล้วก็เรื่องของอ่าการเลี้ยงบอลพลังเกมรับ แล้วก็สภาพร่างกายความไวเนี่ยบวกกับเป็น boost ม่วงด้วยครับอัพเป็นโล่นะตัวนี้ยืนเดี่ยวยืนคู่ได้หมดค่อนข้างที่จะ เอ ไอ ดีดักบอลดีรูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็พลังแฝงอะไรเนี่ยก็สวยนะครับแล้วก็มีอ่า work rate ที่ดีเลยครับกลางสูงนะครับราคาอยู่ประมาณ แปดร้อย เอ็ม ถือว่าโคตรถูกนะ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ โอ วี อาร์ น้อย แต่ราคาถูกแล้วก็เหมาะกับการเล่น head to head มากๆนะครับ ก็ใครที่กำลังปั้นทีมมีประมาณอยากได้กองกลางตัวรับแบบไว้ใจได้หน่อยก็มาจับตัวนี้ครับสัก เจ็ดร้อย เอ็ม ค่อนข้างจะถูกเลยนะครับ ก็แนะนำให้เป็น ดีแคนไลท์เนี่ยอันดับ เจ็ด เลย จะยืน ซี ดี เอ็ม คู่ก็ได้เดี่ยวก็ได้คือ ดีแคนไลท์รับจบนะครับสำหรับใครที่งบน้อยๆนะครับ ส่วนอันดับ หก ผมขอแนะนำเป็นคิมมิดนะ ตัวนี้เหมาะกับยืนคู่มากกว่าครับ เพราะว่า work rate เป็นแบบสูงๆด้วย แล้วก็รับจบนะ เกมรับเกมรุกคือได้หมดเลย เป็นตัวปั้นเกมก็ได้ แต่การยิงอาจจะไม่ได้ดีเวอร์นะครับ ก็ระวังนิดนึง ก็ยิงเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ไม่ค่อยชัวร์นะครับ ส่วนเรื่องของความไวแล้วก็เกมลงเกมรับผมว่าโอเคเลย อัพลงอัพโลได้หมดเลยนะตัวนี้นะครับราคาอยู่ประมาณพันหนึ่งนะสำหรับคนที่เล่น ซี ดี เอ็ม คู่นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะมากๆครับ เพราะว่า work rate เป็นแบบตัวทำเกมด้วยนะครับ แล้วก็เล่นเกมรับได้นะครับ ส่วนไส้ในเนี่ยผมว่าดีทุกช่องความคล่องตัวดีความไวได้ ยิงไกลได้ ส่งบอลดี แล้วก็เล่นเกมรับได้หมดเลย ก็คือจบอะผมว่าอัพโลไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าค่าส่งบอลแม่งเยอะจัดเลยตัวนี้ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากๆสำหรับคิมมิดนะครับ ก็ยกให้เป็นอันดับหกนะตอนนี้เลยนะสำหรับคิมมิด โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ส่วนอันดับ ห้า ก็ยกให้เป็นไคเซโดนะ ซี ดี เอ็ม ยืนเดี่ยวนะครับที่มีความคล่องตัวสูงแล้วก็วิ่งไวสกัดบอลดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอารมณ์เหมือนแบบไม่ใช่คิมมิดนะคิมมิดมันจะเป็นแบบ box to box นะครับคือเล่นเกมรุกได้เกมรับก็กลางๆ ไม่ถึงกับดีเวอร์ครับแต่ถ้าเป็นไคเซโดเนี่ยจะเน้นเกมรับเลยครับสามารถยืนเดี่ยวยืนคู่ได้หมดเลย แล้วก็อีกอย่างเลยคือวุฒลุงนะครับแล้วเรื่องของพลังเกมรับมาเปิดมาเยอะมาก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะรูปร่างเนี่ยประมาณกลางๆ ผมว่าโอเคอยู่นะครับแล้วก็ work rate ดีมีพลังแฝงใน tackle นะครับส่วนราคาเนี่ยแพงนิดนึงไปซื้อเม็ดนงเม็ดแดงมาตีดีกว่า ผมว่า สองพัน เนี่ยแพงไปหน่อยนะครับส่วนเรื่องของไส้ในเนี่ยจุดเด่นเลยคือ speed มันดี แล้วก็บังคับง่ายนะครับคือความไวดีเกมรับดีนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าเป็น ซี ดี เอ็ม ตัวตัดเกมที่วิ่งไวมาก แล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายมากๆนะครับสำหรับไคเซโดนะครับ ส่วนอันดับสี่นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าพูดอันดับสี่ไคเซโดหรือเปล่าไคเซโดเป็นอันดับห้านะครับส่วนอันดับสี่เนี่ยผมให้อ่าโรท่ามัตพุทตัวกัปตันเลย ตัวนี้ก็ต้องเติมหน่อยผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับผมนะถ้าจะเอา ซี ดี เอ็ม ผมว่าไปใช้ไคเซโดเอาก็ได้หรือว่าคิมมิดเอาก็ได้นะครับตัวนี้จะเหมือนอ่าเหมือนคิมมิดบวกไคเซโดครับต่อเท่าที่ผมเล่นมานะก็จะเหมือนคิมมิดไคเซโดเลยก็คือเกมรับเกมรุกได้หมดเลยนะครับแต่ผมว่าไปคิมมิดดีกว่าราคาประหยัดคิมมิดอ่ะมันส่งบอลร้อยสามสิบนะตัวแต่เป็นมัทธิอุสเนี่ยมันส่งบอลร้อยสิบสามเองการเลี้ยงบอลก็พอๆกับคิมมิดอ่ะผมว่าตัวเนี้ยมันมันดูกลางๆไปหน่อย ดูยังไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่นะเท่าที่ผมเล่นมานะครับจุดเด่นมัทธิอุสเนี่ยมันมันครึ่งๆกลางๆผมเคยบอกแล้วมัทธิอุสอ่ะมัน มันไม่เด่นทางใดทางหนึ่งครับเวลาอยู่ในเกมนะครับก็คือจะยิงยิงอ่ะยิงพอได้เกมรับเนี่ยก็ได้อยู่ครับก็คือความไวเนี่ยดีนะครับมันมันจะแบบครึ่งครึ่งกลางๆครับอารมณ์เหมือนอ่าเป็น ซี ดี เอ็ม สายแบบ box to box ตัวนี้ก็จะเหมาะกับยืนคู่มากกว่านะใครที่สาย head to head นะครับส่วนเมเนอะไรพวกนี้ผมว่ายืนได้หมดอ่ะยืนเดี่ยวอะไรยืนคู่ได้หมดแต่ head to head ผมเชียร์เป็นทางยืนเดี่ยวมากกว่านะครับสำหรับอ่าโลธามาทิอุสนะครับก็ตัวนี้ผมก็ยกให้เป็นอันดับสี่นะตอนนี้เลยนะครับสำหรับมาทิอุสนะครับ ส่วนอันดับสามและอันดับสองเนี่ยมันก็ข้างๆที่จะเลือกยากนิดนึงแต่ผมเชียร์เป็นทางวีล่าอันดับสามแล้วกันแต่ถ้าถามว่าเล่นน่ะพอๆกันไหมก็กับอันดับสองนะผมว่าพอๆกันแต่วีล่าเนี่ยผมยกให้อันดับสามแล้วกันเพราะว่า โอ วี อาร์ เริ่มตกละแล้วก็ข้อดีของวีล่าเนี่ยค่อนข้างเยอะๆนะครับในเรื่องของความไวแล้วก็ความคล่องเกมรับเหนียวแน่นนะครับแต่ข้อเสียวีล่าเลยคือยิงไม่ค่อยดีแล้วก็ส่งบอลเบี้ยวในบางจังหวะนะครับแต่ข้อดีเลยคือเป็น ซี ดี เอ็ม ที่ตัวใหญ่เกมรับดีนะครับวิ่งไวความคล่องตัวสูงนะครับพลังแฝงก็จะมีเนเทเกิลหม่งทรงพลังถือว่าครบเครื่องครับ work rate เป็นแบบกลางสูงนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะสำหรับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า สำหรับตัว top สามนะผมว่าประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ก็ถือว่าแพงอยู่ถ้าเอาตามตรงจริงๆก็แพง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ตัวราคาเนี่ยจริงๆหนึ่งร้อยสิบเขายังตัวละพันนิดๆเลยครับแพงกว่าคิมมิดอีกตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ bug เป็นเรียกว่าเป็นตัว bug ของสาย Head to Head มากกว่านะครับส่วนใครสายเมเนวิเดเนี่ยไม่ต้องซื้อหรอกครับผมว่าไปซื้อตัว โอ วี อาร์ เยอะๆดีกว่านะครับส่วน Head to Head เนี่ยใครอยากได้ ซี ดี เอ็ม แบบไว้ใจได้เกมรับเหนียวแน่นก็มาจัดวีล่าได้เลยครับก็ค่อนข้างที่จะจบอยู่นะครับนะตอนนี้นะครับก็ยกให้เป็นแพทริกวีล่าเนี่ยอันดับสามแล้วตอนนี้เลยนะครับ ส่วนอันดับสองผมก็ให้ดุงก้านะหรือว่าดังก้านะครับแต่ผมเรียกเป็นดุงก้าแล้วกันตัวเนี้ยมันจะสูสีกับวิล่าหน่อยแต่ตัวเนี้ย skill move สี่ดาวนะครับเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยผมว่ามันดีอย่างเสียอย่างนะครับสำหรับดุงก้าแล้วก็วีล่าเนี่ยดุงก้าเนี่ยข้อดีเลยคือพลังงานเยอะ skill move สี่ดาวมีความคล่องตัวสูงจ่ายบอลดีกว่าวีล่าความไวดีนะครับเกมรับผมว่าใกล้ๆกันส่วนข้อดีของวีล่าเนี่ยแม่งอ่ามันจะเป็นตัว bug หน่อยเกมลุกอ่าเกมลุกเนี่ยจะไม่ได้เลยนะครับส่วนเกมรับเนี่ยคือรับจบหมดภาคพื้นภาคกลางอากาศคือไล่วิ่งไล่กระเด็นหมดแล้วก็ เอ ไอ ดีมากๆครับตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะมาใหม่อยู่ต้องก็ก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์นิดนึงแต่โดยรวมแล้วผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่อ่า เอ ไอ ดีเข้าปะทะดีมากๆนะครับแต่ข้อเสียเลยคือการกระโดดอะไรพวกเนี้ยด้วยส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกด้วยแหละครับทำให้เป็นข้อเสียค่อนข้างที่จะเล็กน้อยสำหรับดุงก้านะครับคือการกระโดดเนี่ยแหละอย่างเดียวเลยนะครับนอกนั้นผมว่าดีหมดเลยนะเรื่องของความไวความคล่องอะไรอย่างเงี้ยผมว่าดีหมดเลยเกมเกมลงเกมรับได้หมดเลยนะครับแล้วก็เป็นบูทลุงด้วยนะครับก็อัพโลครับเป็น ซี ดี เอ็ม ตัวตัดเกมตัวเนี้ยสไตล์ยืนเดี่ยวยืนคู่ได้หมดนะครับราคาประมาณ สองพัน นะครับใครที่แบบเอออยากแลกไม่อยากเสียเงินมีเก็บจิ๊กซอว์อยู่ผมว่าพันหนึ่งผมว่าคุ้มนะค่อนข้างเยอะคุ้มเลยพันจิ๊กซอว์นะครับ work rate เนี่ยผมว่าถ้าเกิดมีพลังแฝงเนี่ย tackle อ่ะสวยเลยนะครับแล้วก็พลังแฝงเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องของการยิงก็ยิงเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะเอาไปยิงจริงในเกมนะครับก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับแล้วก็พลังต่างๆก็ไม่มีอะไรมากก็ไปอัพกันได้เลยครับก็แนะนำให้เป็นอ่าอัพโลเวลสามไปเลยครับอัพโลเวลสามแล้วก็เป็นสมอเวลหนึ่งนะครับหรือจะเป็นส่งบอลเวลหนึ่งก็ได้นะสำหรับดุงก้าก็ยกให้เป็นอันดับสองนะตอนนี้เลยนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นตูเล่นะ ซี ดี เอ็ม ที่ รับจบทุกอย่างครับก็เป็นตัวเนี้ยผมว่าโนหนึ่งราคาแม่งยังโนหนึ่งเลยราคาตัวละ สามพัน แพงชิบหายเลยนะครับตัวนี้ก็รับจบนะครับรูปร่างสูงใหญ่พลังงานดี มีความคล่องตัวสูง skill move สี่ดาวอ่าเกมรับก็ได้เกมรุกก็ได้คือรับจบครับตัวนี้สำหรับนะตอนนี้นะก็ต้องรอวีล่าตัวใหม่พลังแฝงก็จะมีแบบอ่าพวกอ่าเรื่องของการยิง แล้วก็สามารถเป็นตัวทำเกมก็คือทำอะไรได้หมดเลย ถ้าเกิดคู่กับวีล่าหรือว่าดุงก้าเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับใครที่เล่น ซี ดี เอ็ม คู่นะตัวเลขก็ยืนเดี่ยวยืนคู่ได้หมดเพราะว่าเกมรับมันไว้ใจได้อยู่ไม่ค่อยแย่ครับเกมรับผมว่าเกมรับแม่งก็เก่งด้วยนะครับเกมรุกก็ยิงไกลอะไรเนี่ยคมหมดครับเรื่องของพลังอะไรเห็นปะพลังยิงการยิงคือโคตรโกงอะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าโนหนึ่งนะตอนนี้นะผมว่าแม่งจบจริงๆตัวนี้สำหรับใครที่หา ซี ดี เอ็ม สารพัดประโยชน์นะครับครบจบในตัวเดียวอารมณ์เหมือนกูลิตอะตัวเนี้ยครับสำหรับตัวเล่นนะครับแค่เท้าแบบ สี่ห้า เฉยนะก็เอกฉันท์ผมยกให้ตัวเนี้ยโนหนึ่งเนี่ยนะตอนนี้เลยนะครับบูทไม่ต้องลุ้งหรอกครับก็คือเล่นได้หมดนะสบายเลยครับ เอ ไอ ดีด้วยนะสำหรับยาย่าตัวเล่นะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ